สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและน้องๆทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก พี่เอกอยู่ในเกม Run of Life เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการวิ่งครับ วิ่งเพื่อชีวิต นี่ตอนนี้พี่เอกเป็นเด็กน้อย เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปตอนนี้อายุ 15 ปีแล้ว 18 19 17 มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อ๋อ ขึ้นอยู่กับบันได ถ้าเราไปเก็บเสื่อเราก็จะลด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นั่นหมายความว่าถ้าเราดูแลสุขภาพเราก็จะสามารถลดอายุได้ แล้วเอามาคำนวณตอนนี้นี่เอง อุ้ย ได้มา 45 คูณ 1.3 ได้เท่ากับ 58 ครับ เอาละ ต่อไปเราจะต้องสไลด์อย่างนี้อีกนะครับ ถ้าเราเดินขึ้นอันใหญ่ นี่ไงอายุมากเลยเห็นไหม เราต้องเดินขึ้นอันเล็กที่สุดนะครับ แต่ว่าพี่เอกเดินขึ้นอันใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นอันนี้แล้วกันนะ อันนี้น้ำอัดลม โอ้กินแล้วแบบอายุขึ้นนะครับ แก่เลย ดูสิ ไปได้แค่นี้เอง โห เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ ต้องแบบครีมกันแดด เอ้ย มีลดอายุด้วย เจ๋งเลย นี่ กลายเป็นเด็กไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อย เอาอันเล็กๆ นี่ เฮ้ย เอานี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้สั้นกว่า อายุ 18 เอง โห คราวนี้เราต้องไปได้สุดแน่นอน 50 60 70 80 โอ้โห เป็นคุณยาย มาได้เท่านี้เอง น่าเสียดายมาก เรายังไม่ขึ้นประตูได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าประตูเนี่ยขึ้นไปแล้วได้อะไรนะ มาแล้ว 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 ปึ๊บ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  อายุ 18 นะครับ เก็บของ โอ้โห เดินขึ้นบันได 22 แล้ว เก็บเงินไปด้วย ขึ้นอันเขียวดีกว่า เฮ้ย มีตู้ ATM ด้วยทุกคน คูณ 2 ปิ้ง เรียบร้อย นี่ ต้องเก็บเงินไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงนี่อายุต้อง โอ้โห 56 อ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย มีให้หมุนฟรีด้วย เพียงจะหมุนได้อะไรเนี่ย ได้เงิน โอเค ได้เงิน 117 แล้วนะครับ 137 แล้วก็ไม่ได้นะ ตอนนี้เป็นโบนัสนะครับ นี่เลือกเรียนอายุน้อยลง ถ้าเลือกกล้วยอายุน้อยลง ถ้าเลือกเสื่อ <laughs> กลายเป็นเด็กเล็ก โอ้ อันนี้โตขึ้นนะครับ แล้วก็มีหมุนสปินเวล ฟิว ได้เงินอีกแล้ว โอเค มีเงิน 68 นะครับ แต่เราเป็นเด็ก เราน่าจะขึ้นไปได้เยอะแหละคราวนี้ 82 นะครับ โอ้โห น่าเสียดาย อีกนิดเดียวจะสุดอยู่แล้ว โหเฮ้ยพี่เอกได้ตัวผู้ชายมา นี่ขึ้นไปแล้วครับปั๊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 บเก็บเสื่อ อายุลดลงนะครับเหลือ16เหลือ14เหลือ11แล้วนี่ตู้ ATM กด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 ส่งเงินมาดีมาก ปั๊บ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 เรียบร้อยอายุ14 15 16 17 18มาแล้วโอ้ พ่อหนุ่มอายุ18กับเงินของเขา เอาละเราได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย108นะครับตอนนี้เราต้องขึ้นไปให้ได้ เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โห ไม่รู้ว่าขึ้นไปสุดแล้วจะได้อะไรนะครับหรือว่าเกมนี้จะขึ้นไปได้ไม่สุดนะ เอาใหม่เอาใหม่ อายุ6ขวบนะครับ เดี๋ยวมองทางก่อนพี่เอกว่า เฮ้ยตรงนี้บันไดข้างหน้ามันสลับด้วยอ่ะ ไปทางนี้เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเมื่อกี้พี่เอกเห็นอะไรแวบๆด้วย กดตัง <laughs> กดตังก่อน คือเด็กจัดอะเด็กจนกลายเป็นอะไรบางอย่าง พี่เอกเห็นจริงๆนะ ทุกคนเห็นเหมือนพี่เอกเปล่าไม่รู้ แวบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยอายุ14เลยคราวนี้อายุน้อยลงนะครับ แล้วเราก็เอ้า เสียดายจัง อายุเพิ่มเลย คราวนี้จะขึ้นไปถึงสวรรค์ไหม อายุ82ครับไม่ได้เราไปทางนี้กันดีกว่า ตรงนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรถ เฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็นสเปิร์มเลยเหรอโอ้โหอายุ-9มัน <laughs> ลงไปอีกแล้วโอ้โหแก่เลยอ่ะ กดเงินก่อนกดเงินก่อนเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เมื่อกี้เราไปเดินโดนอะไรไม่รู้นะ <laughs> เอาละครับตอนนี้หมุนสปินเวลแล้ว ได้หัวใจ โอ้ อย่างนี้ได้แน่อย่างนี้ได้แน่พี่เอกได้แน่เลยคราวนี้ ผ่านแน่ๆแล้ว หุยเฮ้ยเข้าไปได้แล้วครับทุกคนโหพี่เอกเข้ามาถึงแล้วประตูสวรรค์แล้วก็มาถึงที่เก้าอี้เย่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  โอเคเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพจคนละไลค์ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า